จะต้องเข้าใจธรรมชาติสองธรรมชาตินี้คือ ธรรมชาติ ที่ปรุงแต่งกาย ที่เป็นลมหายใจเข้าออกที่เคลื่อนไหวเนี่ยเราจะไปดับเขาไม่ได้ถ้าดับลมหายใจก็ต้องตายทันที เราจะเพียงแค่กั้นลมหายใจและอธิษฐานจิตในขณะที่ ปรับธาตุขันธ์หรือสวดพุทโธพระหลังทางรักษาบทที่ให้ไป ได้เท่านั้นเอง ได้เพียงแค่ชั่วครู่ตัวยามไม่มีใครที่จะกั้นใจได้ ลมหายใจได้ตลอดไปเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติใดที่เคลื่อนไหวต้องปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวเป็นอิสระจะไปดับเขาไม่ได้ ลมหายใจนั้นเราจะไปดับให้เขาไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ตาย เมื่อยังไม่ตายสิ่งที่ดับไม่ได้คือธรรมชาติที่ปรุงแต่งกายกับธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิต สองธรรมชาติเนี้ยดับไม่ได้ สองธรรมชาตินี้ดับไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเวลาฟังธรรมหลวงตาแล้วไม่เข้าใจเนี่ย มันเกิดจากไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติที่เคลื่อนไหวกับธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้น เมื่อเราเนี่ยไม่เข้าใจธรรมชาติสองธรรมชาตินี้ก็จะเป็นธรรมชาติ ที่มันเคลื่อนไหวให้มันไม่เคลื่อนไหว ส่วนในธรรมชาติที่โดยธรรมชาติเขาเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว เราก็จะไปกลับไปปรุงแต่งให้มันไม่เคลื่อนไหว คือธรรมชาติที่เคลื่อนไหวเราก็ไม่ปล่อยให้มันเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว ไม่ปรากฏการเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้เราก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ เนี่ยไอ้ความที่สับสนตรงเนี้ยไม่เข้าใจตรงเนี้ยจนกระทั่งบัดนี้มาจึงปฏิบัติธรรมก็เลยไม่เข้าใจ ตรงนี้เป็นเหตุสำคัญ คือธรรมชาติที่เคลื่อนไหวก็ต้องปล่อยเขาเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติไม่มีใครอ่ะปล่อยหรอกคือมันต้องเป็นเช่นนั้นมันต้องเป็นเช่นนั้นเพราะเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนไหวธรรมชาติที่เคลื่อนไหวในตัวเรามันมีธรรมชาติสองอย่างคือธรรมชาติที่ปรุงแต่งกายกับธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิต เป็นธรรมชาติที่เขาต้องปรุงแต่งถ้าไม่ปรุงแต่งก็ต้องตาย ดังนั้นธรรมชาติใดอ่ะเป็นธรรมชาติปรุงแต่งเช่นลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นธรรมชาติปรุงแต่งกายให้มีชีวิตอยู่ได้ธรรมชาติของความคิดนึกตึกตองปรุงแต่งเนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติจิตที่มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยที่ไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง มันเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง สิ่งใดปรุงแต่งต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง เราดับได้พุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านยังไม่ดับขันธ์นิพพานดับได้กรณีเดียวคือดับกิเลสตัณหาได้เท่านั้น ดับธรรมชาติที่ปรุงแต่งไม่ได้ ตรงเนี้ย เราต้องฟังแล้วก็ อย่าเอาไปคิดเองเออเองทำเองเพราะว่า มัวแต่คิดเองเออเองทำเองแล้วไม่ปฏิบัติตามที่ไม่ปฏิบัติตามธรรมชาติไม่ปฏิบัติตามธรรมชาติคือไม่ปฏิบัติตามธรรม คือธรรมชาติเขาปรุงแต่งเราก็จะไม่ปล่อยให้มันปรุงแต่ง เราก็จะทำเป็นนิ่งๆเฉยๆเออเออว่างๆนิ่งๆเฉยๆเออเออว่างๆ เราเลยเลยไม่รู้เลยสติปัญญาทุกปัจจุบันขณะว่าธรรมชาติใดปรุงแต่ง ธรรมชาติใดไม่ปรุงแต่งธรรมชาติใดปรุงแต่งธรรมชาติใดไม่ปรุงแต่งไม่รู้เรื่องเลย เออเอออย่างเดียวว่างๆเออเออเบาๆสบายว่างๆเออเออสบายสบาย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรถ้าสอนแล้วไม่ฟังกันมันก็ยากยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องปฏิบัติไอ้มันเนี่ยตั้งใจฟังให้เข้าใจไม่ใช่พอฟังปุ๊บแล้วก็นั่งทำข้างในแล้วไปนั่งทำข้างในตามไปแล้วไปนั่งหายใจครับได้ใจตัวไปจับนิ่งๆว่างๆเฉยๆทำใจนิ่งๆ ไม่ฟัง มันต้องฟังให้เข้าใจว่าเออธรรมชาติใดมันปรุงแต่งก็ต้องปล่อยให้มันปรุงแต่ง ธรรมชาติใดไม่ปรุงแต่งคือมันไม่อาจปรุงแต่งได้โดยธรรมชาติคือธรรมชาติที่เป็นวิสังขาร หรือเป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้คุณสมบัติของเขาเอง ไอ้ธรรมชาตินั้นนะคือธรรมชาติของนิพพานไม่ใช่ตัวเราอะนิพพาน ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยจะไปเอานิพพานหรือตัวเราไม่นิพพานแต่ธรรมชาติที่เขาไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่มีใครไปปรุงแต่งเขาได้และเขาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครไปปรุงแต่งได้เขาก็ปรุงแต่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ ธรรมชาตินั้นคือธรรมชาติของนิพพานไม่ใช่ตัวเราอะไปเป็นนิพพาน ตัวเราว่างตัวเรานิ่งตัวเราเฉยตัวเราเอออย่างเงี้ย ตัวจะเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่เอาไอ้นั่นไอ้นี่มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมชาติธรรมชาติที่ปรุงแต่งชีวิตมันมีสองอย่างคือธรรมชาติปรุงแต่งกายกับธรรมชาติปรุงแต่งจิต เมื่อเป็นธรรมชาติก็ปล่อยก็เป็นธรรมชาติเพราะมันเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง เราก็ต้องสังเกตดูว่าเนี่ยลมหายใจเข้าออกธรรมชาติปรุงแต่งกายมันเป็นธรรมชาติปรุงแต่งเราไปดับเขาได้เมื่อไหร่ล่ะ นั้นธรรมชาติปรุงแต่งจิตเราจะดับเขาได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องจิตมันต้องกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกจุกจิกจุกจิกคิดนึกตอนปรุงแต่งคิดนึกตอนปรุงแต่งตลอดเวลาแหละ เมื่อก่อนนี่บอกทำหลวงตามีแต่คิดนึกตอนปรุงแต่งคิดนึกตอนปรุงแต่งนี่คือธรรมชาติของฝ่ายปรุงแต่ง คือธรรมชาติเลยเราต้องเห็นว่าธรรมชาติเป็นธรรมชาติ แต่ธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่มันไม่ปรุงแต่งไปตามความปรุงแต่งไม่เคลื่อนไหวไปตามความปรุงแต่ง ต่อให้ลมหายใจเคลื่อนไหวไปยังไงจิตจะเคลื่อนไหวไปยังไงก็ตามแต่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติหนึ่งที่ไม่เคลื่อนไหวไปตามสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่อาจนะ ไม่อาจจะเคลื่อนไหวไปตามสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ เนี่ยต้องมีสติปัญญารู้ออกมาจากใจแบบนี้เห็นออกจากใจแบบนี้ว่าธรรมชาติใดปรุงแต่งก็ปล่อยให้ปรุงแต่งไปธรรมชาติใดที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งไปรู้ด้วยใจรู้แจ้งด้วยใจและพระอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้นี่แน่ อยู่กับรู้อะไรอ่ะก็รู้แจ้งด้วยใจว่าธรรมชาติใดเป็นธรรมชาติปรุงแต่งธรรมชาติใดที่เป็นธรรมชาติไม่อาจปรุงแต่งได้ ดังนั้นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้จึงไม่ไม่ไหลตามไม่หมุนตาม ธรรมชาติที่ปรุงแต่ง และไม่อาจจะไปบังคับธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้ไม่ปรุงแต่งได้ เขาก็เป็นสติปัญญาอยู่กับรู้อยู่อย่างนี้รู้กับใจรู้แจ้งออกมาจากใจรู้จักใจ รู้ด้วยใจเรียกว่าญาณ เป็นวิมุตติญาณทัศนะ เป็นญาณทัศนะก็คือเหมือนทัศนาเมื่อพวกเราไปทัศนาจรกันเนี่ยไปดูนั่นดูนี่ เนี่ยคือญาณที่เป็นความรู้แจ้ง ออกมาจากใจ รู้อะไรก็รู้ว่าทุกปัจจุบันขณะเนี่ยธรรมชาติใดปรุงแต่งธรรมชาติใดไม่ปรุงแต่ง อันไหนปรุงแต่งก็ปล่อยก็ปรุงแต่งโดยธรรมชาติลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งชีวิตปรุงแต่งกายก็ปรุงแต่งโดยธรรมชาติอันไหนเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตก็เป็นเครื่องปรุงแต่งโดยธรรมชาติอันไหนมันไม่ปรุงแต่งมันไม่อาจปรุงแต่งไปตามความปรุงแต่งดังนั้นเนี่ยธรรมชาติที่ปรุงแต่งมีอยู่แต่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันมีอยู่มันคู่กันมันเป็นธรรมชาติของคู่มันคู่กันธรรมชาติฝ่ายหนึ่งปรุงแต่งธรรมชาติฝ่ายหนึ่งไม่ปรุงแต่ง เหมือนกับโลกดวงดาวดวงจันทร์ ทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนผิวโลกรวมทั้งเครื่องบิน ดาวเทียมที่บินอยู่ในจักรวาลเนี่ยเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง แต่จักรวาลที่ว่างเปล่าเนี่ยทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ดังนั้นความปรุงแต่งมันจะไปปรุงแต่งที่อื่นไหนได้แหละมันก็ต้องปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ฟังแล้วไม่เข้าใจอ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยธรรมชาติไม่ปรุงแต่งคือใจเราต้องทำให้มันว่างๆเหมือนอวกาศไว้ แล้วก็ไปปรุงแต่งใจให้มันว่างเปล่าเหมือนอวกาศ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งโดยธรรมชาติไม่อาจปรุงแต่งโดยธรรมชาติ แต่อยู่ๆก็ไปปรุงแต่งใจให้มันว่างเปล่าเหมือนอวกาศอยู่นะเออเออ แล้วมันจะเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งโดยธรรมชาติได้ยังไงก็เราไปปรุงแต่งมันซะแล้ว เพื่อให้มันเนี่ยไม่ปรุงแต่ง แต่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแต่เรากลับไปธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไปปรุงแต่งให้มันไม่ปรุงแต่ง แต่ธรรมชาติที่ปรุงแต่งเราจะไปปรุงแต่งให้มันไม่ปรุงแต่ง เนี่ย มัน ปฏิบัติกับหัวกับหางกับด้านกันหมดเนี่ย คือไอ้ที่ปรุงแต่งก็จะเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็จะไปปรุงแต่งให้มันไม่ปรุงแต่ง ธรรมชาติที่มันไม่อาจปรุงแต่งได้ก็จะไปทำให้มันเนี่ยไม่ปรุงแต่ง เออมันปฏิบัติยังไงก็ไม่ทราบแล้วก็ฟังมันก็ เนิ่นช้าเดี๋ยวก็ตายแล้วแล้วก็นอนแผ่หลา ไม่ไม่กินลุกมากินข้าวกินน้ำ แล้วก็ค่อยหมดแรงแล้วก็ตายไปแต่ละคน โดยหมดสภาพไปไม่ไม่รู้อะไรว่าอะไรมันเป็นอะไรเลย ว่างเปล่าอย่างเดียวเลยว่างเปล่านอนตายด้วยความว่างเปล่าลุกไม่ลุกมากินข้าวกินน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปเผากันอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ปฏิบัติสอนไม่ฟังกันแต่ละคนก็เป็นอย่างนี้ทุกหมดทั้งหมดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร ปฏิบัติอ่ะ ไปแบบนี้หมดเลยปฏิบัติอันไหนมันปรุงแต่งก็จะไป มันเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็ไม่ปล่อยมันปรุงแต่งเดินธรรมชาติจะไปดับให้มันนิ่งๆเฉยๆ ส่วนอันไหนเป็นธรรมชาติที่มันไม่อาจปรุงแต่งได้ ก็จะไปปรุงให้มันไม่ปรุงแต่งไอ้ที่ปรุงแต่งมันควรจะเป็นปรุงแต่งก็จะไปดับให้มันนิ่งเฉยไอ้ธรรมชาติที่มันไม่อาจปรุงแต่งได้ก็จะไปทำให้มันไม่ปรุงแต่ง มันปฏิบัติกับหัวกับหางกับด้านยังไงไม่ทราบ แปลกๆมากเลยเนี่ยเราก็สอนไปนะแต่ละคนก็เป็นอย่างเงี้ย มันต้องสังคายนาตัวผู้สอนเราด้วย แล้วก็ผู้ฟังด้วยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ผู้สังคายนาแต่ลูกศิษย์มันต้องสังคายนาตัวเราด้วยสอนยังไงพูดยังไงลูกศิษย์ฟังไม่รู้เรื่องนะอ่ะ